ท่านจับสักนิดนะครับ
กล้องอื่นเชิญครับ
เลยค่ะนะคะก็ลูกค้านะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะ
ครับ
เราจะมีทุเรียนนะคะ
แจกเลยนะครับ
ไปแจกให้โดยที่ไม่ต้อง
อะไรอยู่ไหนเนี่ย เม็ดโฟมป่ะ
ทางมาถึงที่ล้านเมืองวิลเลจของเรานะคะก็จะได้เห็นบรรยากาศที่ทางล้านเมืองวิลเลจของเราค่ะได้เนรมิต
การนะครับก็เลยมอบหมายให้ผม ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่มีโอกาสมาในท่ามกลางบรรยากาศแสงสีนะ แสงสีในยาม100นะครับก็ท่าน ทุกท่านที่มาเที่ยวงานวันนี้ก็ให้สบายใจได้สิ่งดีงามจะได้เกิดขึ้นนะครับยังมีประชาชนจำนวนมากนะครับซึ่ง
เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแกรนด์โอเพนนิ่ง
และนี่ค่ะคือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะของงานนะคะ CB The Market นั่นเองนะคะที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ค่ะนะประธานในพิธีและแขกผู้มี อย่างแน่นอนค่ะนี่ค่ะ ต้องขอบคุณเนี่ยนะคะทุกท่านค่ะ
วันนี้ก็จะมีน้ำเชื่อมก็จะทำเป็นน้ำเชื่อมเลมอนกับขิงเพื่อเพิ่มรสชาติที่สดชื่น
กิจกรรมที่เหลือของเราวันนี้จัดใหญ่จัดเต็มกัน อย่างแน่นอนส่วนใครค่ะที่อยากจะ
ต้องการจะทำเองแล้วด้วย
อ๋อเตรียมมาด้วยนะครับผม
ครับผม ใช่ครับก็วันนี้เดี๋ยว
แสงไม่ได้นะ ได้ไหม เดี๋ยวมาลองปรับดู ได้อยู่
ตอนนี้เราตั้งกระทะใส่น้ำไปแล้วนะครับขิงก็อาจจะเป็น
เป็นขิงหั่นแว่นๆใช่
ซอยแบบบางๆนิดๆนะฮะเป็นแผ่นๆเล็กๆนะครับ
นะคะ นี่นะคะ